ผมกำลังขุดแร่อยู่ ใช่แล้ว สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Rydens Channel นะครับ วันนี้อยู่กับเกม Summoners War Chronicle นะครับผม ตอนนี้พี่ Rydens กำลังขุดแร่กันอย่างจริงจัง ตามหาแร่ ตามหาแร่ ฉันต้องการแร่ แร่อยู่ไหน ตามหาแร่ด่วนๆ โอเคเจอแล้วขุดด่วนเลย พี่ Rydens มาทำอะไร วันนี้เนี่ยพี่ก็มาทำการขุดแร่ครับ เพื่อทำการ หาหิน หายากแล้วก็หาหินแร่เพชรสีแดงเนี่ยไปทำการ อัพของแล้วก็แปรรูปในส่วนของตัวทักษะอาชีพ เพราะฉะนั้นวันนี้หัวข้อที่เราจะมาคุยกันนั่นคือ ทักษะอาชีพนั่นเอง แต่ทักษะอาชีพเนี่ยอาจจะบางคนอาจจะไม่ได้สนใจมากมันจะอยู่ในส่วนของตัว ทักษะอาชีพตรงนี้ทางมุมขวาล่าง ซึ่งก็จะมีทั้งแปรรูปแปรธาตุทำอาหารตีเหล็กหลายๆคนเนี่ยอาจจะแบบ เคยเห็นกันอยู่บ้างในกลุ่มว่าบางคนเนี่ยเขาเอาตัวทักษะอาชีพแบบระดับสูงๆเนี่ยมาอวดกันว่าเนี่ยตอนนี้ผมทักษะอาชีพถึง เลเวลเท่านี้แล้วนะครับ เท่านั้นแล้วนะครับ มันอาจจะดูเหมือนเกมซิมที่แบบไม่ได้มีอะไรอ่ะก็แค่แบบ ทำเทคอาชีพให้มันสูงๆแต่แท้จริงแล้วเนี่ยเผื่อบางคนไม่ทราบนะครับ ทักษะอาชีพในเกมนี้นะครับ ทั้งหมดเลยล้วนส่งผลทำให้ตัวละครของคุณ แล้วก็ตัวละคร monster ของคุณนั้นเก่งกาจมากขึ้นอย่างที่คุณไม่อาจรู้มาก่อนได้ โดยวันนี้เนี่ยพี่ Rydens จะมาทำการเผยเคล็ดลับนี้ให้ฟังว่ามันเพิ่มเยอะแค่ไหนแล้วก็เพิ่มที่ไหนบ้างนะครับ สำหรับตัวของทักษะอาชีพเนี่ยจะแบ่งหมวดหมู่มาทั้งหมดเป็น 4 หมวดหมู่ด้วยกัน ซึ่งทั้ง 4 หมวดหมู่เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ตัวของ แปรรูปนะครับ ซึ่งแปรรูปเนี่ยก็จะมีในส่วนของพวกการ เก็บแร่ต่างๆ การ เอาแร่เนี่ยมาพัฒนาเป็นแร่ที่คุณภาพสูงขึ้นนะครับ ต่อไปเป็นในส่วนของตัวการแปรธาตุนะครับ ซึ่งการแปรธาตุเนี่ยก็จะเป็นในหมวดของพวกอัญมณีต่างๆทำศิลาทำหนังสือคาถานะครับ แล้วก็ ทำรูนทำตัวสัญลักษณ์ Transcendent ต่อไปเป็นหมวดทำอาหารนะครับทำอาหารจะเป็นพวกตัวของอาหารที่ทำได้กินแล้วเนี่ย ใช้ เขาเรียกอะไรใช้แทนยาได้นะครับ แล้วก็ได้ stat ด้วย แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะ craft ยาเองด้วยได้เช่นเดียวกันนะครับผม แล้วก็ในหมวดของการตีเหล็กนะครับ ซึ่งก็จะสามารถ สร้างอาวุธที่คุณต้องการได้ โดยจะใช้วัตถุดิบในการลงดันต่างๆ มาเป็นวัตถุดิบ ในการสร้างอาวุธนะครับ หรือคุณอาจจะสร้างขึ้นมาเองโดยที่ไม่ต้องใช้วัตถุดิบจากการลงดันก็ได้ครับผม ซึ่งทั้ง 4 ทักษะอันนี้นะครับ ล้วนช่วยทำให้คุณเก่งขึ้นทั้งหมดเลยนะครับ โดยเราจะมาอธิบายให้ฟังโดยพี่เลยนะครับ โดยเราจะเริ่มกันที่หมวดแรกเลยนะครับ แปรรูป แปรรูปเนี่ยหลักๆเลยนะครับ หน้าที่ของมันเลยก็คือจะเป็นการ เก็บแร่ตามฉากนี่แหละ ที่ผมไปวิ่งเก็บมาตะเกียเนี่ยแล้วก็ไปเก็บตัวของแร่สีแดงมาใช่ไหมเพชรสีแดง ซึ่งก็จะมาคราฟตัวของอัญมณี เนี่ยอัญมณีพวกนี้ก็จะเอาไว้ใช้ในการ สร้างเพชรสร้างหินต่างๆอันนี้จะเป็นในส่วนของตัวการแปรรูปซึ่งแปรรูปเนี่ยล้วนเป็นวัตถุดิบตั้งต้นทั้งนั้นก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นหมวดหมู่ตั้งต้นที่คุณควรจะมาทำเป็นอย่างแรกๆเพราะว่า มันไม่ได้เสียอะไรแต่มันใช้เพียงแค่ตัวของถุงมือกับจอบซึ่งถ้าเกิดว่าคุณไม่พอเนี่ยคุณก็สามารถไปซื้อได้ที่เมืองในราคาไม่กี่พันนะครับหรือคุณทำ quest ได้มาเนี่ยก็สามารถที่จะขุดแร่ได้เรื่อยๆเหมือนกันเนี่ยอันนี้ถุงมือเก็บเกี่ยวนะครับจอบขุดแร่หน้าตาจะเป็นแบบนี้เนี่ยคุณก็หาจอบขุดแร่มาซึ่งก็จะมีความเร็วในการขุดแล้วก็มีความทนทานเป็นจำนวนครั้งถ้าเกิดว่าจอบหมดเนี่ยคุณก็แค่ไปซื้อ ทั้งหมดเนี่ยทำเพื่อการ แปรรูปครับการแปรรูปเนี่ยก็จะเป็นการ ได้พวกวัตถุดิบระดับสูงมาวัตถุดิบระดับสูงพวกนี้เนี่ยจะเอาไว้ใช้ในการต่อยอดทำในหมวดของฟังก์ชันอื่นๆรวมไปถึงตัวของการแปรรูปเองเนี่ยก็ยังสามารถต่อยอดในส่วนของตัวการทำขดด้ายครับขดด้ายเนี่ยเป็นหมวดหมู่ที่ทำให้ตัวละครหลักของเราเนี่ยได้พลังลบนะครับได้พลังต่อสู้เพิ่มเพราะว่าวัตถุดิบ ขดด้ายเนี่ยเป็นวัตถุดิบหลักในการสร้างแฟชั่นทั้งหมดเลยเนี่ยขดด้ายหยาบนะครับขดด้ายแบบพอใช้ได้นะครับแล้วก็ขดด้ายแท้นะครับซึ่งอันนี้จะเป็นในส่วนของตัววัตถุดิบหลักในการสร้างชุดแฟชั่นซึ่งเมื่อคุณสร้างชุดแฟชั่นได้สำเร็จเนี่ยครบเซตนะครับคุณจะได้ พลังเพิ่มขึ้นนะครับคุณจะเห็นได้ว่าเห็นไหมทุกแทบทุกชิ้นเลยเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัว ขดด้ายที่ต้องใช้ มันก็จะมีเป็นวัตถุดิบหลักเลยทุกอันคือมีขดด้ายหมดไม่ว่าจะเป็นชุดฟ้า หรือเป็นตัวของชุดม่วงนะบางอันก็ยังคงใช้ขดด้ายอยู่แต่ว่าระดับจะสูงขึ้นแล้วก็ดีไซน์ก็จะสูงขึ้นด้วย ถ้าเกิดเราเก็บครบเซตได้เนี่ยจะได้ตัวของความสามารถนะครับเป็นเอฟเฟกต์ชุดทำให้ตัวละครของคุณ แล้วก็ ID ของคุณเนี่ยพลังต่อสู้เพิ่มขึ้น สำหรับตัวของเทค แปรรูปเนี่ยหน้าที่หลักๆเลยก็คือเป็นที่เอาไว้เริ่มต้นสำหรับทำอย่างอื่น หลักๆเลยสำหรับผมเลยนะเป็นสำหรับทำอย่างอื่น ต่อไปจะเป็นในส่วนของตัวทำอาหารกันบ้างครับทำอาหารเนี่ยวัตถุดิบหลักๆจะได้มาจากการตกปลานะครับก็คือคุณเอาตกปลา หรือเก็บเกี่ยวต้นไม้ต่างๆเนี่ยเอามาใส่เป็นวัตถุดิบหลักนะครับแล้วก็ผสมกันกลายเป็นอาหารต่างๆซึ่งถ้าเกิดว่าคุณใส่สูตรถูกต้องเนี่ยคุณก็จะได้รับอาหารนั้นๆอย่างเช่นตรงนี้ก็จะใช้เป็นตัวของ ปลาคุณก็ไปหาปลาสากใหญ่มาคุณก็ไปหาตัวของเกลือมาผสมกันกลายเป็นตัวของเมนูปลาสากใหญ่อย่างนี้เป็นต้นซึ่งคุณสมบัติของอาหารเนี่ยยิ่งสูงเนี่ยก็ ทำให้คุณเนี่ยได้รับ status ที่เพิ่มขึ้นอย่างนี้กินปุ๊บก็คือจะได้ เลือดถาวร 2,570 เลยบางคนแบบเลือดน้อยๆใช่ไหมกินไปปุ๊บก็คือได้เลือด max ที่เพิ่มขึ้นคุณก็จะตายยากขึ้น แต่ว่าเทคทำอาหารเนี่ยหลักๆเลยนะครับที่คนเขานิยมทำกันเขาก็จะทำกันเพื่อ ตัวของการ craft หนังสือ skill นั่นเองอาจจะอยู่ในหมวดล่างสุดเลยเห็นไหมครับว่าหนังสือ skill เนี่ยอยู่ในหมวดทำอาหารด้วยซึ่งถ้าเกิดว่า คุณมีเลเวล skill ที่เยอะ คุณก็จะได้พลังต่อสู้ที่เยอะนะครับ ดังนั้นเนี่ย หมวดทำอาหารก็เป็นอีกหนึ่งตัวของทักษะอาชีพที่คุณควรจะมาเรียนไว้เหมือนกันเพื่อทำการสร้างตัวของหนังสือ skill หนังสือ skill ก็จะใช้ตัวของใบไม้แห่งนิรันดร์ซึ่งจะต้องไปเก็บเกี่ยวมา หรือตัวของชิ้นส่วนอัปเกรดเนี่ยก็ได้จากการย่อยพวก rune ย่อยพวกอุปกรณ์ต่างๆ อะไรพวกนี้ก็คือได้มา แล้วก็มาผสมกันนะครับ กลายเป็นบันทึกงานวิจัยเวท เวลากดใช้เนี่ยก็จะได้ตัวของแต้ม skill อันนี้เป็นตัวของการทำอาหาร ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นในหมวดของตัวการตีเหล็กครับสำหรับตีเหล็กเนี่ยบางครั้งเนี่ยบางคนอาจจะไม่ค่อยให้ความสำคัญกับหมวดนี้เท่าไหร่นะเพราะว่า ลงดันได้ของที่ดีกว่า บางคนแบบไปลงดันจู่โจมพวกสายหมอกอย่างเงี้ย มันก็ได้แบบของดีๆเลยอ่ะแบบได้มาแบบของ2ดาวเลยอย่างเงี้ยคือแบบผมจะมานั่งทำตีเหล็กทำไม แต่แท้จริงแล้วเนี่ยเทคตีเหล็กเนี่ยเป็นเทคที่สำคัญมากพอๆกับตัวของเทคอื่นๆเลยครับเพราะว่า เวลาคุณไป drop มาจากในดันเนี่ย มันก็ได้เต็มที่อ่ะก็แค่2ดาวไงหรือต่อให้คุณเอาแต้มแรกอ่ะมันก็ได้เต็มที่แค่4ดาวไงถ้าเกิดคุณดวงดีคุณก็อาจจะได้5ดาวก็ได้ แต่บางครั้งเนี่ย คุณไม่ได้เก่งขนาดนั้น คุณไม่ได้แบบว่ามีปาร์ตี้ที่พาลงดันได้ตลอด เทคตีเหล็กเนี่ยก็จะช่วยคุณเนี่ยสามารถที่จะ สร้างของได้นะครับโดยคุณสามารถพัฒนาของต่างๆเนี่ยได้เยอะแยะเลยหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นอาวุธนะครับเครื่องป้องกันนะครับรวมไปถึงประดับทุกส่วนนี่คุณสามารถ craft ได้หมดเลย ซึ่งตีเหล็กเนี่ยผมทำไว้ถึงเลเวล7เลยนะ เป็นเพราะว่าผมมองการไกลระยะยาวว่า ในอนาคตเนี่ยผมอาจจะสู้ดันบางดันไม่ได้ เราอาจจะใช้วิธีการสร้างเอาขึ้นมา เพื่อที่จะเล่นได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวของทักษะตีเหล็กเนี่ยมีข้อดีอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือ ทุกๆครั้งที่คุณสร้างนะครับ มันจะทำการ reset ตัวของ option ข้างในทั้งหมดเลย ให้คุณใหม่ประหนึ่ง drop มาใหม่อย่างเช่นสมมติว่าผมยกตัวอย่างผมไปลงดันมาเนี่ย ดันปราสาทขาวเนี่ยผมได้ไม้เท้าวิญญาณฝันร้ายมาเป็น option HP Defense ต้านทานหลบหลีก เฮ้ยออฟมันไม่ค่อยดีอ่ะพี่จะทนใช้ก็กระไรอยู่ตีบวกไปก็แลดูจะเปลืองเงิน จะไปฟาร์มใหม่ก็ไม่รู้จะ drop อีกหรือเปล่า จะไปสะสมแต้มแรกก็กลัวจะไม่ได้ธาตุไฟอีก เราสามารถจะใช้ทักษะของการตีเหล็กนะครับ เพื่อทำการหา option ด้านล่างใหม่นี้ได้ทั้งหมดนะครับนี่เพียงแค่คุณมีตัวของทักษะอาชีพตีเหล็กถึงเลเวลที่กำหนดนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะใช้เป็นเลเวล7ใช่ไหมเอ้ยเลเวล6ใช่ไหมนี่ก็จะบอกเลยว่าเนี่ยเราไปเอาตัวของคาถาตะกี้มา ที่มีออฟไม่ค่อยดีเนี่ย แล้วคุณก็ไปหาของมาให้ครบนะครับ ซึ่งของก็จะได้จากอะไรบ้าง ก็จะได้จากการลงดันนะครับ แล้วก็เทคในการที่คุณไปทำการแปรรูปมันนั่นเองก็คือเป็นการเก็บแร่นั่นแหละ แล้วก็แปรรูป แร่ขึ้นมา ถ้าเกิดว่าคุณมีแร่เพียงพอ คุณก็จะสามารถที่จะหา item ที่ชื่อว่าแท่งโคบอลต์ได้ พอคุณมีแท่งโคบอลต์ครบปุ๊บ มีศิลาครบปุ๊บ คุณก็จะสามารถได้ตัวของไม้เท้าแห่งวิญญาณฝันร้ายระดับ 3 ดาวม่วง ที่สุ่มใหม่ให้คุณทั้งหมดนะครับ พร้อมคุณสมบัติหลักที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้น แต่ถ้าเกิดไม่พอใจเนี่ย คุณก็สามารถที่จะสร้างมันขึ้นมาอีกนะครับ แล้วก็ สุ่มออฟใหม่ได้อีก มันจะเป็นประโยชน์มากๆสำหรับคนที่ แบบอยากจะคัดออฟนะครับ เทคตีเหล็กเนี่ยเป็นเทคที่ ควรทำเพราะบางครั้งเนี่ยผมเห็นหลายๆคนไปขยันลง dungeon ใช่ไหมสะสมแต้มแล้วก็มานั่งแลกเหรียญนั่งแลกเหรียญโอเคใช่แหละคุณมีแลกแต้มแลกพอได้ของระดับสูงอ่ะใช่ แต่ออฟที่ได้มาเนี่ย มันอาจจะไม่พอใจคุณ ในขณะที่ผมเนี่ยผมแลกแค่แต้มเลเวลต่ำก็พอแล้วผมค่อยๆหาออฟที่เหมาะสมกับผมที่สุดเพราะพลังโจมตีเนี่ยมันต่างกันไม่เยอะนะครับแต่พลังมันต่างไม่เยอะคุณเห็นไหมว่าขั้นต้นเนี่ยมันสตาร์ท 1,300 ขั้นต่อไปเนี่ยเป็น 1,400 แล้วก็ขั้นต่อไปเนี่ยเป็น 1,500 มันต่างกันไม่เยอะมากต่างกันประมาณ100ถึง200 M Attack แต่ว่าตัวของไส้ใน option 4 option ที่มันสุ่มขึ้นมาเนี่ย บางครั้งคุณลงดันเป็นร้อยรอบ ก็อาจจะสุ่มไม่ได้นะครับก็แล้วแต่นะครับว่าคุณจะใช้วิธีไหนคุณจะใช้วิธีในการแลกเหรียญแล้วก็ลุ้นเอาก็ได้หรือคุณจะใช้ตัวของทักษะอาชีพ Blacksmith นะครับในการสร้างมันขึ้นมาเองก็ได้ซึ่งทักษะ Blacksmith เนี่ยจะสามารถใช้ในระดับสูงระยะยาวได้ด้วยนะครับอันนี้ก็คือ อยู่ที่คนครับเอาล่ะต่อไปจะเป็นในส่วนของตัวทักษะอาชีพอันสุดท้ายนะครับที่ผมบอกเลยว่าสำคัญที่สุดแล้วก็ทำยากที่สุดครับผมแปรธาตุนะครับสำหรับการแปรธาตุเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับจะนิยมใช้เพื่อทำการสร้างของ3ชิ้นที่จำเป็นต่อเกมทั้งหมดเลยนะครับก็คืออัญมณีศิลาแล้วก็หนังสือนะครับสำหรับ3อย่างเนี่ยจะเป็น3อย่างที่จำเป็นมากๆในเกม อันแรกเลยจะเป็นอัญมณีอัญมณีเนี่ยก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ อัญมณีระดับสูงซึ่งจะเอาไว้ใส่กับอาวุธหลักหรืออาวุธรองเพื่อทำการเพิ่มทักษะของมันอย่างเช่นสมมุติว่าผมมีอุปกรณ์หน้าตาแบบนี้นี่เรามีโล่แบบขั้นสูงสุดเลยแต่ว่าออฟห่วยนะครับอันนี้คือทำมาใช้เองก่อนแก้ขัดมันจะมีคำว่าช่องอัญมณีสีแดงสีฟ้าสีเขียวซึ่งถ้าเกิดว่าคุณใส่หินอัญมณีเข้าไปเนี่ยครับ คุณก็จะสามารถได้รับความเก่งที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นไม่ใช่นี้เราใส่อะไรอยู่วะเราใส่5ดาวเนี่ยเราใส่นี่อยู่เนี่ยเราก็ใส่เพิ่มเข้าไปซึ่งเราจะใส่เป็นเพิ่ม Attack Monster ก็ได้หรือเราจะใส่เป็นเพิ่มป้องกัน Monster ก็ได้แล้วแต่ว่าคุณมีสีไหนนะครับในที่นี้เนี่ยผมจะใส่เป็น Critical Damage แล้วกันเพราะว่าผมเนี่ยเล่นสายคริเยอะนะครับเราใส่เข้าไปปุ๊บเกมก็จะถามว่าใส่แน่นอนนะ ปั๊บใส่เข้าไปครับคุณเห็นไหมครับว่าพลังต่อสู้เราเพิ่มขึ้นมาเป็นพันเลย เพิ่มขึ้นมาเป็นพันเลยแปลว่ายิ่งคุณใส่อัญมณีเท่าไหร่เนี่ยคุณก็ยิ่งได้พลังเท่านั้นเพราะว่าเนี่ยมันเป็นตัวของพลัง monster ไง แต่มันเป็นการเพิ่มพลัง monster ที่เราใส่อยู่3ตัวที่หน้าจอเนี่ยเราใส่เป็นจินน้ำจินไฟแล้วก็ตัวของผีน้อยธาตุน้ำเนี่ยพวกนี้ก็จะได้ตัวของ status จากหินทั้งหมดเลย ก็คือคุณอยากเก่งขึ้นไหมล่ะคุณก็แค่ไปหาอัญมณีมาแล้วก็ใส่นะครับหรืออัญมณีเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณหาไม่ได้เนี่ย ใช่แล้วทักษะแปรธาตุนะครับสามารถสร้างได้นะครับเนี่ยก็คือแร่ที่ผมมานั่งเก็บอยู่นี่แหละเนี่ยคุณเห็นผมมานั่งเก็บแร่เพชรสีแดงต้นคลิปใช่ไหมใช่แล้วผมกำลังจะมาหาหินพวกนี้นี่แหละซึ่งถ้าเกิดว่าอันไหนคุณมีไม่พอเนี่ยคุณก็สามารถไป craft มันเพิ่มได้หรือสามารถไปหาซื้อมันได้นะครับด้วยตัวของเหรียญราฮิลหรือคุณจะไปขุดเองก็ได้โดยการขุดเองเนี่ยก็จะมีตัวของ การเก็บเลยตั้งแต่ต้นเนี่ยคุณอยากได้แร่โกเมนใช่ไหมคุณก็วิ่งไปขุดเอา สะสมเอาจนกว่าจะครบนะครับเก็บครบปุ๊บคุณก็จะได้ตัวของหินพวกนี้มาแล้วและแค่นี้ตัวของคุณก็จะเก่งขึ้น โอเคต่อไปนะจะเป็นในส่วนของศิลานะครับศิลาเนี่ยก็จะใส่2ที่ที่หนึ่งเนี่ยจะใส่ที่อุปกรณ์นะครับที่หนึ่งจะใส่ที่อุปกรณ์ที่หนึ่งเนี่ยจะใส่ที่ตัวของรูนนะครับโดยที่ที่ใส่ที่อุปกรณ์เนี่ยจะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ เรากดไปที่อุปกรณ์ของเราสักชิ้นหนึ่ง คุณก็จะเห็นว่า ในหมวดเพิ่มพลังเนี่ยมันจะมีในส่วนของตัวศิลาเอฟเฟกด้วยซึ่งถ้าคุณใส่เข้าไปเนี่ยก็จะมีบอกเลยว่าเนี่ยศิลาเอฟเฟกเนี่ยใส่แล้วได้อะไรบ้าง ใส่แล้วได้ stat อะไรบ้างก็จะแบ่งเป็นสีแดงสีฟ้าสีเหลืองนะครับอยู่ที่ว่าคุณอยากได้ stat ไหนอย่างเช่นตะกี้ ผมใส่ไปที่ตัวของอาวุธรองแล้วใช่ไหมเราอยากใส่อีกเพราะมันคนละช่องกัน ที่เราใส่เพิ่มตัวของ ด้าน cri ไปแล้วตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมอยากได้พลังโจมตีเพิ่ม เราก็จัดเข้าไปเลยครับผมใส่โล่เพิ่มพลังโจมตีอีก 2.2% ป้าบเท่านี้คุณก็ได้พลังเพิ่มแล้วนี่ทุกตัวละครของคุณ คุณก็จะได้พลังโจมตีเพิ่มแต่ว่าตัวของ ศิลาตะวันเนี่ยหรือศิลาพวกนี้เนี่ยมันจะเพิ่มให้กับตัวละครหลักนะครับแต่ถ้าอันไหนมันไม่ได้เขียนว่า monster เนี่ยก็คือแปลว่า ตัวละครหลักได้ทั้งหมดนะครับตามนั้นเลย เอาล่ะต่อไปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัว ศิลาเหมือนกันนะครับแต่จะเป็นศิลาดาราจักรนะครับสำหรับศิลาดาราจักรเนี่ยจะเป็นศิลาที่ใส่ในตัวของรูนนะครับคือเกมเนี้ยตัวละครหลักเนี่ย มันใส่เป็นหินที่อาวุธใช่ไหมแต่ว่ารูนเนี่ยก็สามารถใส่ได้เช่นเดียวกันเช่นอย่างสมมุติเนี่ยตอนนี้ผมใส่เป็นหิน ตัวของ crit damage อยู่ซึ่งหน้าตาเนี่ยก็จะอยู่เป็นอย่างนี้ครับมันจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าการใช้เอฟเฟกต์ศิลานี่จะมีตรงนี้เห็นไหมมันจะหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้มันจะเป็นหนังสือ หรือถ้าเกิดว่าขั้นต้นเนี่ยมันจะเป็นตัวของ สิ่งที่เรียกว่า ตัวของ นี่คริสตัลดาราจักรแล้วก็สามารถใส่ให้กับตัวของหนังสือและคาถาได้ด้วยนะครับมันใส่คนละที่กันนะบางคนงงฟังไม่ทันเอาอีกรอบ ดูดีๆนะครับตัวของรูนะครับจะใส่ได้2ที่นะครับอันแรกจะเป็นการร่ายมนต์เนี่ยจะใส่หนังสือ ส่วนตัวของเอฟเฟกต์เนี่ยจะใส่ตัวของศิลาซึ่งได้ผมบังเอิญไม่มีศิลาแล้วเดี๋ยวผมหาศิลาที่ผมใส่ไว้ก่อนผมใส่ไว้ที่ก้อนไหนวะ ผมจำได้ว่าผมใส่ไว้ก้อนหนึ่ง ใส่ไว้ตรงไหนวะหน้าตาศิลาดาราจักรหาแป๊บ คือผมใส่หมดแหละใส่จนบางทีแบบจำไม่ได้ว่าไปใส่ไว้ที่ก้อนไหนบ้างเดี๋ยวหาแป๊บนึงนะ ฉันไปใส่ไว้ที่ก้อนไหนอ่ะ หาแป๊บนึง อันนี้ใส่ crit damage อันนี้ใส่ attack อันนี้ใส่ HP นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่ผมใส่ไว้ที่ก้อนนี้นี่ครับมันก็จะหน้าตาแบบนี้โดยการใช้นะครับมันจะใส่ได้2แบบ2ชิ้นก็คืออันนึงเนี่ยเป็นตัวของศิลาดาราจักรส่วนอันนึงเนี่ยเป็นตัวของตำราครับคุณจะเห็นเลยว่า มันคนละช่องกันนะมันคนละช่องกันนะเห็นไหมอันนี้จะเป็นตัวของการใช้เอฟเฟกต์ตัวของศิลาซึ่งถ้าเกิดว่าเรามีเนี่ย เราก็ใช้ศิลาเอฟเฟกต์ได้แต่ในส่วนของการร่ายมนต์เนี่ย การร่ายมนต์เนี่ยมันจะอยู่ที่แถวล่างครับ การร่ายมนต์อยู่ที่แถวล่างมันจะเป็นตัวของแถวล่างตรงนี้มันจะใช้เป็นตัวของหนังสือ หนังสือเนี่ยเราสามารถหาได้จากการ แปรธาตุเช่นเดียวกันนะครับนี่เห็นไหมอันนี้เป็นตัวของ ศิลาดาราจักรเป็นพวก type ประมาณนี้ ส่วนหนังสือเนี่ยก็จะมีหนังสือหลายแบบ เป็นหนังสือ Attack หนังสือ Defense แล้วก็หนังสืออื่นๆ ซึ่งก็จะเป็นพวกเลือดพวก ป้องกันอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็ตัวของแปรธาตุเนี่ยยังสามารถ craft rune ได้ด้วย ซึ่ง rune พวกนี้เนี่ยบางคนอาจจะงงว่าเอ้ยพี่ไปฟาร์มเนี่ยได้สีม่วง ได้สี ทองแล้วทำไมเราต้องมา craft ตัวของสีฟ้าอีก คำตอบเลยครับก็คือ เราไม่ได้ craft เพื่อใช้เองครับผม เรา craft เพื่อส่ง quest ครับเพื่อเลื่อนส่ง quest เลื่อนขั้นคือการเลื่อนขั้นเนี่ยเกมมันหัวหมอไงมันไม่ยอมให้เราส่งที่ฟาร์มจากดันได้มันให้เราสร้างเอาอย่างเนี้ยมันให้เราส่งตัวของ rune 3ดาว แบบต้านทาน ถ้าเกิดว่าใครทำ quest มาแล้วเห็นได้ rune เขียวมาเนี่ยยังไงอย่าลืมแวะส่งตัวของแปรธาตุก่อนนะครับไม่งั้นคุณอาจจะ ต้องเหนื่อยในการสร้างมันแน่ๆซึ่งเป็นผมอยู่ตอนนี้นี่แหละเหนื่อยเลยเพราะว่าเผลอกินไปหมดแล้วไงแล้วลืมไงว่า มันต้องใช้ส่ง quest ครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยตัวของแปรธาตุเนี่ยยังสามารถ craft scroll ได้ด้วยนะครับเนี่ยคุณอยากได้ scroll สุ่มกาชาใช่ไหมล่ะคุณสามารถสร้างได้หมดเลยนะครับเนี่ยสามารถสร้าง scroll ธรรมดาก็ได้นะครับด้วยวัตถุดิบบ้านๆจากการตีมอน จากการเก็บเกี่ยวนะครับแล้วก็จากการ ผนึกเวทที่ได้จากการวิจัยต่างๆหรือการตีมอนต่างๆเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ craft ได้ยันใบ scroll legend เลยอ่ะ เดี๋ยวคุณอยากเก่งไวๆปะล่ะเนี่ยแปรธาตุมีให้แล้วก็เหมือนเดิมนะครับแปรธาตุเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในฟีเจอร์หลักนะครับในการอัพ Transcendence ตัวละครนะครับซึ่งคุณจะต้องมีแปรธาตุอย่างต่ำเลเวล3ไม่งั้นตัวละครของคุณเนี่ยจะเลเวลไม่เกิน60นะครับ Transcendence ตัวละครจะอยู่ตรงนี้ครับตรงนี้ข้างขีดจำกัด แต่คุณยังไงคุณก็ต้องมาหาอยู่แล้วแปลว่าคุณหนีไม่พ้นครับยังไงทักษะอาชีพแปรธาตุของคุณเนี่ย ก็จำเป็นที่จะต้องเลเวล3เพราะคุณต้อง craft ให้ได้ทั้ง3อันสีม่วงสีแดงสีเขียวนะครับแล้วก็ตัวทักษะแปรธาตุเนี่ยสามารถที่จะ craft หนังสือ skill ได้เช่นเดียวกันแต่ว่า มันจะใช้แปรธาตุถึงเลเวล6เลยซึ่งอาจจะยากเกินไปในขณะที่ทำอาหารเนี่ยใช้เพียงแค่ทำอาหารเลเวล4เท่านั้นคุณก็จะสามารถทำหนังสือ skill ได้แล้วก็แล้วแต่ครับว่าคุณชอบทางไหนนะครับแต่ว่าตัวของแปรธาตุเนี่ยหลักๆเลยก็จะเป็นในเรื่องของพวกอัญมณีต่างๆนะที่เอามาใส่ตัวของลูกน้องคุณลองนั่งนึกภาพดูนะว่า ลูกน้องหนึ่งตัวเนี่ย ใส่ rune 6ช่อง แต่ละ rune เนี่ยสามารถใส่ได้2ช่อง แปลว่าคุณใส่ได้ทั้งหมดกี่ชิ้นครับ1ตัว12ช่อง ทั้งหมด3ตัวที่ต้องลง36ช่องที่คุณต้องทำหิน มันจะได้พลังลบเยอะขนาดไหนแล้วคุณต้องเสียเวลากับการ ทำตัวของแปรธาตุเยอะขนาดไหนแปรรูปเยอะขนาดไหนก็ เป็นหนึ่งในความลับของเกมที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะแบบเอ้ยพี่มอนตัวเดียวกัน ทำไมแบบว่า พลังต่างกันจังเลยบางคนเนี่ยแบบตัวเดียวกันนะเอาเวกเต็ม15 อัพ skill เต็มครบทุกอย่าง ทุกอย่างเต็มหมด แต่พลังต่างกันเป็นหมื่นเลยก็อาจจะอ่านต่างกันที่ตรงนี้ก็ได้ เขาอาจจะใส่ rune เขาอาจจะใส่ตัวของอัญมณีเพิ่มเข้าไปนะครับ หรือเขาอาจจะแบบว่า ใส่ตัวของหินเพิ่มของให้กับตัวหลักที่แบบ ช่วยทำการเสริมความสามารถลูกน้องอย่างเช่นอย่างเงี้ยเพิ่ม attack mon นะครับเพิ่มแม่นยำ effect monster เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เรียกว่าทักษะอาชีพนะครับผมก็ใครที่ยังไม่ได้เริ่มเลยเนี่ยแนะนำนะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณเคลียร์อะไรประจำวันหมดแล้วเนี่ยลองหันมาสนระบบนี้สักนิดนึงมันจะช่วยให้คุณเล่น Summoners War Chronicle ได้สบายและก็สนุกยิ่งขึ้นรับรองว่า หมดวันแน่นอน เพราะว่าแค่นี้ก็ แทบไม่มีเวลาอัดคลิปแล้ว ขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ก็ยังไงก็ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับผมสำหรับเทคนิคดีๆนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีเทคนิคอะไรที่ดีกว่านี้เนี่ยผมก็จะมาทำการ บอกเพื่อนๆต่อเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า